สวัสดีครับ ผมอ๋อมทีโนคอฟฟี่หรือทัวร์นัวกาแฟนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนยังคงเป็น Moka Pot อยู่ แต่วันนี้ผมใช้ Moka Pot สีแดงนะครับ มันเป็นสามครับ ตัวนี้ผมมีขาย <laughs> นะฮะ เรากลับมาที่คอนเซปต์เดิมเลยก็คือในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เรานำสินค้าจากเพื่อนๆนะครับ เอามาผสมหรือมาชงกับกาแฟนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ว่า Moka Pot นะครับ ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็อร่อยนะครับ วันนี้ผมได้น้ำส้มมานะครับ ก็คือตัวนี้ สายส้มนะครับ มาจากคุณไผ่นะฮะ มันเป็นน้ำส้มนะครับที่เขาเอาส้มเนี่ยมาคั้นสดนะครับ แล้วก็ใส่ทั้งเนื้อทั้งน้ำลงไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกาแฟของผมจะมีเนื้อส้มด้วย เมล็ดกาแฟตัวนี้ผมใช้ของ The Roastery Coffee นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นเมล็ดฉานสเตทเมียนมานะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น fruity เป็นเกรปฟรุต เป็น citrus อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น dry process แล้วก็คั่วอ่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหมาะสำหรับในการทำเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ เพราะว่ากาแฟตัวนี้มันจะมีกลิ่นที่ออกไปในทางนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็คือผมจะเริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟ ตัวนี้มันจะได้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบกรัมนะฮะ เราก็จะใช้เต็มบาสเกตของมันนะครับ เราใช้เต็มบาสเกตตัวนี้เลยนะครับผม ทีนี้เราจะบดด้วยตัวนี้นะครับ ก็คือ วันซิเพสโซ ตัวนี้ผมจะบดออกมาอยู่ที่ สิบแปด คลิกนะครับ บดออกมาแล้วก็จะใส่ให้เต็มบาสเกต แล้วก็เต็มปริมาตรน้ำของมัน เพื่อจะได้กาแฟที่เข้มข้นที่สุดออกมาสำหรับเครื่องดื่มแก้วนี้ครับผม ขออนุญาตบดนิดนึง ผมตวงมาแล้วนะ ผมตวงมาแล้ว แล้วก็เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาโอเคนะครับโอเค ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราบดมาเมื่อกี้นะครับ หอมมาก หอมแบบสวิสเน็ต นี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำที่ผมใส่ไปก็จะตามขีดที่เขาบอกนะครับ หรือไม่คุณก็ใส่ไว้ที่ใต้วาล์วตัวนี้นะครับ มันไม่มีขีดบอกนะฮะ ถ้าเป็นหม้อจีน น้ำเรายังร้อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าต้องการให้มันเสร็จเร็วแล้วก็มันจะไม่ติดเบิร์นที่ปลายนะครับ แล้วเราก็ใส่บาสเกตตัวนี้ลงไป แล้วกาแฟตาม เอาแค่พอประมาณประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปฟิลเตอร์ เพื่อที่ไม่ต้องการให้พวกผงอะไรมันลงไปเยอะนะครับ ผงกาแฟ โอเค แล้วผมก็จะปิดตัวนี้มันลงไป หมุนให้แน่นนะครับ ถ้าหมุนไม่แน่นเนี่ยแรงดันบางทีมันแทนที่มันจะออกมาข้างบนมันก็จะออกมาด้านข้างแทนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอมันเดือด มันเดือดขึ้นมากาแฟมันพวยพุ่งขึ้นมาเนี่ย แล้วเราก็เอามาเทใส่เครื่องดื่มเรา ระหว่างนี้เราเติมเครื่องดื่มเรานะครับ อ่า ผมจะตวงตัวนี้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้เนื่องจากมันมีทั้งเนื้อทั้งน้ำผสมอยู่ เราต้องเขย่าก่อนนะ เขย่าเพื่อให้มันเข้ากัน ไม่แพงนะครับ ขวดหนึ่งผมว่าขวดเบ้อเร่อเลยขนาดนี้นะฮะ เปิดมาใหม่ๆนะ น้ำส้มชัดๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค ตามนี้นะครับ ได้ปริมาตรที่ต้องการแล้ว น้ำส้มประมาณเท่านี้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ต่อกาแฟแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ คราวที่แล้วเราทำลูกตาลเนี่ย เราจะใส่น้ำแข็งไปทีหลังลูกตาล เพราะว่าตัวนั้นนะมันจะเป็นเนื้อ มันจะเป็นวุ้นนะฮะ คือจำไว้นะครับ ตัว Moka Pot เนี่ย ก็คือว่า ในระหว่างที่น้ำมันดันขึ้นมาเนี่ย คือเราไม่ไปชื่นชมกับครีมาที่มันจะออกมา ออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจครีมาเนี่ย มันออกมามันสวย มันดูดีใช่ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันออกมาเรื่อยๆเนี่ย จนมันหมดเนี่ย คือพอมันหมดแล้วมันจะเป็นสีที่มันเข้มขึ้น นั่นมันคือติด burn ที่ปลาย มันจะทำให้กาแฟรสชาติเนี่ย มันเข้มเกินไปนะครับ แล้วมันก็จะมีติดกลิ่นไหม้มา มันจะไม่อร่อยสำหรับเครื่องดื่มนะครับ เราให้มันขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ยกลงเลย ไม่จำเป็นต้องไปให้ครีมาออกมาให้เราชื่นชมเยอะนะฮะออกมาแล้วนะครับกาแฟ ปิดเลย แล้วก็ปล่อยให้มันไหลขึ้นมานะฮะ มันก็จะแอบแรงอย่างนี้แหละ โอเค คือบางครั้งหม้อจีนมันก็ control ได้ยาก พอสมควรนะครับ ก็คือว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเราใช้กาแฟตัวนี้มันออกมาแค่ หกสิบ มิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ ผมจะเตรียม นะฮะผมจะเทตัวเนื้อกาแฟออกไปก่อน นะครับ ที่ หกสิบ นะครับ สองออน นะครับ เราก็จะได้กาแฟที่สองออนนะฮะ เราได้กาแฟแล้วนะครับที่สองออนนะครับ กับตัว น้ำส้มนะครับ ที่ประมาณสี่ออนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองอย่างเทลงไปบนน้ำแข็ง นะครับ ผมจะเทที่น้ำส้มก่อนนะครับ น้ำส้มเราก็เทไปเลย เทหมดเลย มันมีเนื้อส้มด้วยเห็นไหม ดูดีจริงๆ คือพอมันมีเนื้อส้มแล้วมันดูแบบมันมันมี texture อ่ะ มันมีเป็นแบบ เป็นเนื้อเป็นหนังดีอ่ะ นะฮะ ขออนุญาตเติม นี่หน่อยแล้วกัน ให้มันแบบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอากาแฟตัวนี้เติมลงไป เดี๋ยวเราคอยดูนะฮะว่ามันจะมีความสวยงามแค่ไหน นี่นะครับ เราเทลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อส้มอะไรมันก็จะลอยตามขึ้นมาด้วยนะครับ สวยงามนะ ลองดูนะครับว่ามันสวย ผมว่ามันออกมาได้ ใช้ได้นะ รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ เพราะยังไม่ได้ลองทานดู เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะว่า มันจะได้ยังไงบ้าง นี่นะครับ มันก็จะมี layer ของมัน มีเนื้อส้ม สังเกตได้นะฮะ ดูที่น้ำกาแฟ ว้าว ขอชิมที่กาแฟก่อนเนาะ น้ำส้มเนี่ย กับน้ำกาแฟเนี่ยมันเข้ากันได้ค่อนข้างจะพอดีพอดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยที่เราใช้นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นตัวนี้ที่มันมีความเป็นเบอร์รี่ มันมีความเป็น orange มีความเป็นเกรปฟรุตของมันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Shan State นะครับของเมียนมานะครับ จาก The Lost Story Coffee นะครับ ลองหาซื้อกันได้นะครับ พอมารวมกับน้ำส้มแล้วเนี่ยครับ น้ำส้มก็คือสายส้มตัวนี้นะฮะ ผมว่ารสชาติมันพอดีพอดีนะครับ ลองดูครับต้นทุนเนี่ย มันไม่สูงแต่ว่ามันทำให้คุณ มี รายได้ นะครับ มันสามารถต่อยอดทางธุรกิจของคุณได้นะฮะ เอาเป็นว่าผมจบกันที่คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนด้วยน้ำส้มแก้วนี้นะครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ